ลิเวอร์พูล สอง เอฟเวอร์ตัน หนึ่ง ชนะ ห้าต่อห้า คู่แข่งของจากพระราชินีควรกังวลมากน้อยแค่ไหน ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าไปอย่างไม่หยุดนิ่งแต่ความสำเร็จของพวกเขาจริงๆนั้น อาจทำให้คู่แข่งรู้สึกกังวลมากขึ้นหลังจากชนะเอฟเวอร์ตัน สองถึงหนึ่ง ในเกมเดอร์บี้ของเมืองเมอร์ซีไซด์ลิเวอร์พูลยังคงความสมบูรณ์แบบของพวกเขาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็พลาดการที่เอฟเวอร์ตันกลับมาต่อสู้ในครึ่งหลังเป็นสิ่งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขากลับมาจากสถานะที่ถูกนำ สองถึงศูนย์ ในครึ่งแรกซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับเกมกับบอร์นมิวนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอตเลติโกมาดริด และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกกังวลลิเวอร์พูลไม่ได้ชนะอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนที่ครึ่งแรกบ่งบอกเอฟเวอร์ตันกลับมาต่อสู้และยิงประตูกลับโดยอิริซาเกในชั่วโมงที่ ห้าสิบแปด หลังจากงานที่ยอดเยี่ยมของแจ็คเกรลิชและอิลิมันเนดีเย ดังนั้นคู่แข่งของลิเวอร์พูลควรกังวลมากน้อยแค่ไหนการชนะ ห้าต่อห้า ในลีกถือเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่ง แต่การที่เอฟเวอร์ตันกลับมาต่อสู้ในครึ่งหลังอาจเป็นสัญญาณของความหวังสำหรับคู่แข่งอื่นๆหรือไม่ ไรอัน กราเวนบิชดีแค่ไหนนักเตะชาวดัตช์นี้ใช้เวลาเพียง สิบ วินาที ในการเริ่มต้นและจบลำดับการยิงประตูที่ทำให้ลิเวอร์พูลนำโดยรับบอลที่เส้นศูนย์สนามและขับเคลื่อนขึ้นด้วยเจตนาการเล่นของเขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมเกมและการยิงประตูที่ยอดเยี่ยม แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกประหลาดใจกราเวนบิช ที่เป็นนักเตะกลางที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการยิงประตูกลับสามารถยิงประตูได้อย่างง่ายดายและเขายังมีประตูมากกว่าในลีกถึงสองประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มากกว่าในฤดูกาลเต็มสองฤดูกาลก่อนหน้านี้ แล้วเกรลิชจะสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลอย่างไรในชั่วโมงแรกเอฟเวอร์ตันถูกกดดันอย่างหนักแต่เกรลิชเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในชั่วโมงที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อเขาทำการจานบอลและส่งผ่านให้กับเคียรานเดสบูรีฮอนซึ่งควรทำดีกว่าการยิงไปนอกเส้นโปสต์ แต่นี่คือจุดที่เปลี่ยนแปลงในชั่วโมงที่ ห้าสิบแปด เกรลิชเลือกทางนอกเพื่อผ่านคอนอร์แบรดลีย์และส่งผ่านไปยังโปสต์หลังซึ่งเนดี้ต่อให้กับเกทำให้เอฟเวอร์ตันกลับมาต่อสู้ เอกิทายจะถูกนำออกจากสนามได้อย่างไรการทำประตูสามประตูในห้าเกมลีกถือเป็นสิ่งที่น่าประทับใจสำหรับนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลและเขายังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมเกม และการยิงประตูที่ยอดเยี่ยม แต่คำถามที่น่าสนใจคือเมื่ออิสาคกลับมาเต็มทีมเอกิทายจะยังคงเป็นตัวเลือกแรกของทีมหรือไม่ สล็อตปรับกลุ่มกลางอย่างไรการเลือกใช้ซโบสไลมักอลิสเตอร์และแกรเวนบิท ในชั่วโมงแรกเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะพวกเขาสามารถควบคุมเกมและกลับมาควบคุมบอลได้อย่างรวดเร็ว แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจในชั่วโมงที่สองลิเวอร์พูลสูญเสียการควบคุมเกมบ้างและเอฟเวอร์ตันกลับมาต่อสู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระวังสำหรับเกมต่อไป อาร์เน่ สล็อตกล่าวอะไร ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพอใจกับผลลัพธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงตารางเกมที่เข้าผ่านมา และเดวิด มอยเอสกล่าวอะไร ผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันรู้สึกว่าทีมของเขาจ่ายราคาสำหรับการแสดงที่ไม่ดีในชั่วโมงแรก แต่เขายังคงมีความหวังในทีมของเขา ต่อไปลิเวอร์พูลจะเล่นอย่างไร ลิเวอร์พูลจะเผชิญหน้ากับโซเชียมพันในรอบที่ สาม ของแคราบาวคัพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน และเอฟเวอร์ตันจะเล่นอย่างไร เอฟเวอร์ตันจะเผชิญหน้ากับวูฟในรอบที่ สาม ของแคราบาวคัพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าคู่แข่งของลิเวอร์พูลควรกังวลมากน้อยแค่ไหน และคุณคิดว่าเอกิไทจะยังคงเป็นตัวเลือกแรกของทีมหรือไม่